ผมทำแบบสำรวจแล้วก็สำรวจความ นิยมความชื่นชอบในวัตถุมงคล นะผมถามอย่างนี้นะครับผมถามว่า กำลังดัง หนึ่งหลวงพ่อปลดหนี้ สอง หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์สามหลวงพ่อทันใจ ในรูปแบบวัตถุมงคล ชอบองค์ไหนใส่ตัวเลขเลยนะผมขยายความนิดนึง นะขยายความหน่อยเพื่อให้ท่านได้เข้าใจว่านะ ชอบนะชอบวัตถุมงคล นะขององค์ไหนนะไม่ว่าจะเป็นนะ หลวงพ่อปลดหนี้ นะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ นะหลวงพ่อทันใจ นะถ้าดูแล้วเนี่ย นะผลออกมาแล้วนะครับนะผลออกมาแล้วเดี๋ยวเรามาฟังผลกันหน่อย นะแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยสำหรับคนที่จะติดตามบทวิเคราะห์นะครับบทวิเคราะห์ก็ติดตามกันได้แต่ว่าผมบอกอย่างนี้นะครับ นะ ผมวิเคราะห์เนี่ยอย่าเอาไปเป็นข้อนะเป็นข้อตายตัว นะว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับมันเป็นความคิดเห็นของผมนะเป็นการวิเคราะห์ของผมมันอย่าอย่าเอาไปผูกพันกับนะส่วนอื่นนะครับเอาเป็นว่า เอาเป็นข้อมูลนะเอาเป็นข้อมูลนะมาดูตรงนี้ก่อนนะครับนะตรงนี้ก่อนถ้าถ้าผมยกมาสามองค์เนี่ยนะฮะสามองค์เนี่ยเป็น นะเป็นพระพุทธรูปทั้งสามองค์ก็คือหลวงพ่อปลดหนี้ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์แล้วก็หลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อทันใจเนี่ยอาจจะนะอาจจะล้าไปหน่อยนะอาจจะล้าไปหน่อย นะแต่หลวงพ่อปลดหนี้กำลังมาแรงหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์กำลังดัง ผมทำแบบสำรวจออกมาเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ท่านฟัง นะแบบสำรวจนะแบบสำรวจเนี่ย ประมาณ นะประมาณ เดี๋ยวนะฮะ ประมาณเจ็ดสิบแปดตัวอย่าง เจ็ดสิบแปดตัวอย่างผลออกมานะผลออกมาดังนี้นะครับ อันดับหนึ่งที่คนอยากจะได้บูชามากที่สุด ก็คือหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ อันดับสองก็คือหลวงพ่อปลดหนี้ อันดับสามก็คือหลวงพ่อทันใจตัวเลขออกมาเป็นอย่างนี้นะครับนะตัวเลขออกมาเป็นอย่างนี้นะท่านจะเห็นว่า นะ จะเห็นว่า หลวงพ่อปลดหนี้กับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ไม่ห่างกันนัก นะไม่ห่างกันนักแต่ว่าหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์กับแรงกว่า นะเอาเข้ามาสู่บทวิเคราะห์ผมจะตัดนะจะตัดเอาหลวงพ่อทันใจออกนะครับเรามาวิเคราะห์กันแค่ นะกันแค่หลวงพ่อปลดหนี้แล้วก็หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ทำไมผมถึงเลือกเอาแค่สองหลวงพ่อมาพูดถึงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสองหลวงพ่อกำลังมาแรงอยู่ในปัจจุบันแล้วก็มีการจัดสร้างวัตถุมงคล ขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลกันอยู่ในปัจจุบัน มาดูความแรงนะเรามาพูดถึง ความแรงของ อันดับหนึ่งกันก่อนนะครับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งใครๆบอกว่าผลโพลเนี่ยน่าจะออกมาว่าหลวงพ่อปลดหนี้เป็นอันดับหนึ่ง แต่ผลโพลของ Kampeenews กลับปรากฏว่า หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์มาอันดับหนึ่ง ทำไมถึงผลออกมาอย่างนี้ ผมวิเคราะห์แบบนี้ก่อนนะครับว่า หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ระยะการดังหรือการออกตัว หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์มาก่อนแล้วก็ดังก่อนแล้วทุกวันนี้มีวัตถุมงคลได้รับความนิยมในรุ่นก่อนๆราคาเริ่มขยับไปสูงแล้วด้วย นี่คือการได้เปรียบของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่ามันมีการจัดสร้างวัตถุมงคลกันแล้วแล้วราคาขยับไปแล้วด้วยแล้วก็วัตถุมงคลสร้างใหม่หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์พอสร้างออกมาแล้วคนก็ บูชามีทั้งนะมีทั้งทีมตำรวจก็ไปขออนุญาตจัดสร้างทั้งทีมเซียนพระก็ไปขออนุญาตจัดสร้าง ฉะนั้นเนี่ยหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ถ้าพูดถึงในวงการพระแล้วได้เปรียบ ได้เปรียบหลวงพ่อปลดหนี้ อันนี้คือการได้เปรียบนะครับนะการได้เปรียบ เดี๋ยวผมจะนะพูดให้ฟังแต่ว่า เรามาดูนะดูประวัติคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับเพราะหลายคนอาจจะไม่รู้จักว่าหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เป็นพระอะไร ทำไมคนถึงให้ความสำคัญแล้วก็นะมานะอยากได้บูชาหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ เหนือกว่าหลวงพ่อปลดหนี้ นะเป็นนัยยะสำคัญพอสมควรทีเดียว หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ ชื่อตรงมาก ชื่อตรงมาก ถ้าเราดูหลวงพ่อองค์อื่นๆนะครับเราจะเห็นหลวงพ่อโต นะอาจจะชัดเจนหน่อยแต่ถ้าไปพูดถึงหลวงพ่อโสธรพระพุทธชินราชอันนี้เราต้องแปลความกันนิดหนึ่งว่านะบูชาแล้วเป็นยังไงบูชาแล้วได้อะไร แต่ว่าหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ชื่อท่านบอกเลยบูชาแล้วสำเร็จมีความศักดิ์สิทธิ์ด้วย สำเร็จศักดิ์สิทธิ์อันนี้ชื่อค่อนข้างจะตรงนิดหนึ่ง นะครับ นะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ที่มีการขุดพบโดยบังเอิญที่หมู่บ้านหนองตะโลอยู่ที่คชสิทธิ์หนองแค สระบุรีฮะ ตัววิหารที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์มีความงดงามทางสถาปัตย์ นะเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนเป็นอย่างมากและยังถือเป็นแหล่งความรู้ประวัติศาสตร์นอกห้องเรียนที่ดีที่สุดอีกแห่งหนึ่งเลยนะครับ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นพระพุทธรูปนะเนื้อดิน ประดิษฐานอยู่ริมคลองละพีพัฒน์ ฝั่งขวา ซึ่งเป็นคลองชลประทานที่ขุดพบอย่างบังเอิญเมื่อวันจันทร์ที่สองขึ้นสิบสองค่ำปีกุลเดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยสอง ผมยังไม่เกิด ผมเกิดสองพันห้าร้อยเจ็ด ฉะนั้นเนี่ยถ้านับเนื่องสองพันห้าร้อยสอง น่าจะยุคของคุณเบิร์ดธงชัยนะประมาณนั้นได้นะก็จะอยู่ที่หกสิบกว่า นะ ตั้งอยู่บนคันคลองระพีพัฒน์ ฝั่งขวานะครับซึ่งคลองระพีพัฒน์เนี่ยถือเป็นสายน้ำสำคัญที่ขุดขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าในอดีตที่ว่าก่อนจะพบหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเคยเป็นเนินดินที่มีระดับสูงกว่าองค์หลวงพ่อมีเฉพาะทางเดินแคบๆเท่านั้น หลังจากนั้นก็มีคนงานชลประทานประตูระบายน้ำ พระเอกาทศรสมาขุดดินที่เป็นเนินนั้นไปถมริมตลิ่งบริเวณที่น้ำกัดเซาะพังขุดอยู่หลายวันจนไปถึงบริเวณที่หลวงพ่อประดิษฐานอยู่ ซึ่งเป็นดินที่แข็งมากผิดไปจากบริเวณอื่นๆจนขุดดินต่อไปไม่ได้ก็จะมีการขุดดินบริเวณรอบๆแล้วพอจะขุดได้จากนั้นดินที่แข็งก็แตกเป็นรูปองค์พระพุทธรูป บ้างก็ว่านะเป็น นะคนงานของชลประทานที่ปั้นพระองค์นี้ขึ้นมานะครับนะแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องที่นะบอกเล่าแต่ว่าเขาบอกว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มาก มีคนเคยไปขอโชคขอลาภแล้วได้สถานที่ที่ประดิษฐานไม่ใช่วัด นะครับไม่ใช่วัดนะครับนี่คือหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ปัจจุบันหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์มีการขออนุญาตจัดสร้างส่วนใหญ่ที่ขอนะไม่ไม่ได้นะขอแล้วก็มีวัดมาขอแล้วก็สร้างแล้วก็เสกนะอาจจะเสกที่วัดนะอย่างวัดตลิ่งชันก็เคยนะเคยเสกนะวัดอื่นนะที่เคยสร้างก็ไปเสกนะครับนะอย่างนั้นแล้วก็ได้รับความนิยมนะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะก็มีหลายรุ่นปัจจุบันที่มีราคาสนนเล่นหากันสูงพอสมควร มาที่อันดับสองนะผลโพลออกมาอันดับสองที่คนอยากจะได้ไว้บูชามากเป็นอันดับสองหลวงพ่อปลดหนี้มาดูนะหลวงพ่อปลดหนี้นะครับหลวงพ่อปลดหนี้ที่ผ่านมาเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังคนแห่ไปขอบารมีเพราะชื่อท่านปลดหนี้นะครับนะพระพุทธรูปที่อยู่คู่กับวัดห้วยน้ำซับวัดพระธาตุวายโยนะครับตั้งอยู่ที่ริมอ่างเก็บน้ำลาดกระทิงในอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราฮะโดยไม่ได้มีประวัติความเป็นมาที่แน่ชัดหลวงพ่อปลดหนี้เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยประดิษฐานอยู่นอกอาคารวิหารภายใต้ร่มเงาของต้นโพใหญ่ทางด้านหลังพระมหาเจดีย์มีผู้คนศรัทธามากราบไหว้ปิดทองและขอพรให้ช่วยเรื่องการปลดหนี้กันมากโดยเฉพาะผู้ที่ทำธุรกิจการค้ามักจะขอให้ทำมาค้าขายดีคล่องตัวไม่ขัดข้องนะมานะครับหลวงพ่อปลดหนี้เนี่ยนะมาดูหน่อยนะครับนะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยฮะมารวิชัยเนี่ยนะก็นะประวัติเดิมเนี่ยนะครับวัดห้วยน้ำซับหรือพระธาตุวายโยเนี่ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดหลวงพ่อปลดหนี้ก็ได้ปรากฏมานะคือคือก็ปรากฏขึ้นมาแต่ก็นะไม่ไม่ได้มาแบบนะเดิมมาก่อนนะครับนะไม่รู้ว่านะนะอาจจะมีความชัดเจนในเรื่องความเป็นมาซึ่งทางนั้นเขาระบุนะครับนะในตรงนี้เนี่ยเป็นที่มานะยังนะก็เขาบอกว่ายังไม่ปรากฏแน่ชัดนะประมาณนั้นนะครับนะความดั้งเดิมนะฮะนะพุทธคุณเนี่ยหลวงพ่อปลดหนี้เนี่ยนะครับนะปลดหนี้สินทำมาหากินคล่องตัวทำมาค้าขายนะนี่นะเขาเน้นหนักทางนั้นนะครับวัดห้วยน้ำซับหรือที่เรียกว่าวัดพระธาตุวายโยเป็นวัดที่มีชื่อเสียงนะมากนะครับพระธาตุวายโยเนี่ยมีรูปแบบเจดีย์สามสีไม่เหมือนที่ไหนงดงามแปลกตาราวกับช้างเผือกในป่าใหญ่ ภายในมีลวดลายวิจิตรสวยงามกราบสักการะพระพุทธรูปห้าพระองค์และขึ้นไปยังชั้นบนขององค์เจดีย์เพื่อชมวิวทิวทัศน์ อ่างเก็บน้ำลาดกระทิงนะนี่ นะครับความเป็นมาเนี่ยนะก็ ท่านก็พอจะรู้นะพอจะรู้กันอยู่นะครับเอาเรื่องของวัดสักหน่อยนะเพื่อเป็น นะเพื่อเป็นข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลวัดซับนะห้วยน้ำซับเนี่ย นะ การเดินทางนะการเดินทางเนี่ยใช้เส้นทางเข้าสู่อำเภอท่าตะเกียบนะครับทางที่เข้าสู่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะเขาอ่างลือใน นะวัดพระธาตุวายโยเนี่ยจะถึงก่อนนะครับ วัดห้วยน้ำซับเดิมเป็นเพียงสำนักสงฆ์หลังจากนะหลังจากนั้นเนี่ยมีคุณแม่สุจิตราพานทองนะครับแล้วก็คณะศิษย์ร่วมสนับสนุนให้สร้างเป็นวัดขึ้นเมื่อปีพอศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โดยเกิดจากนิมิตของคุณแม่สุจิตตาเกี่ยวกับเรื่องเมืองวายโยนครว่าในสมัยหลังพุทธกาลสองร้อยกว่าปีเนี่ย ดินแดนแห่งนี้เคยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ถูกขนานนามว่าวายโยนครฮะ มีท้าวแสนชัยเป็นเจ้าเมืองที่นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ดินแดนแห่งนี้แต่ด้วยภัยธรรมชาติและโรคระบาดครั้งใหญ่ทำให้ดินแดนแห่งนี้สาบสูญไป วัดห้วยน้ำซับเป็นวัดที่มีพื้นที่กว้าง นะจรด บริเวณอ่างเก็บน้ำลาดกระทิงโดยรอบมีต้นไม้ร่มรื่น กลางวัดมีถนนตัดผ่าน นะจึงแบ่งพื้นที่เป็นสองส่วน นะภายในวัดมีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างให้ชมบางจุดอยู่ในระยะไกลกันต้องขับรถไปชมส่วนที่โดดเด่นที่สุดภายในวัดก็คือพระมหาเจดีย์พระธาตุวายโย นะครับ นี่ฮะ หลวงนะหลวงพ่อปลดหนี้เอาเรามาวิเคราะห์กัน นะในฐานะที่ผมอยู่วงการพระมานาน นะเราจะวิเคราะห์ให้เห็นมุมของนักสะสมนักเล่น เพราะว่าตอนนี้ข่าวนักสร้างเนี่ย บุกไปขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลหลายรุ่น แต่ละรุ่นมีการคาดการณ์ว่า จะมีคนสนใจในการบูชาค่อนข้างเยอะทีเดียวเพราะเห็นจากผู้ที่ศรัทธาแห่แหนไป นะกราบขอพร ค่อนข้างเยอะ แล้วก็รู้จักกันแยะ ตรงนี้เรามาดูนะครับผมจะนะจะสรุปให้ท่านฟังแบบนี้นะครับจากการทำโพลซึ่งอันดับหนึ่งนะอยู่นะอยู่ที่หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะอันดับสองเนี่ยหลวงพ่อ ปลดหนี้ นะหลวงพ่อปลดหนี้ นะเรามาเทียบเคียงกันแล้วให้ท่านเห็นชัดๆในการได้เปรียบเสียเปรียบ ของนักสร้างที่สร้างวัตถุมงคลในสองรูปแบบก็คือของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ของหลวงพ่อปลดหนี้ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เอาตรงนี้ก่อนนะเรามาวิเคราะห์ของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับในฐานะที่มีคนสนใจกันค่อนข้างเยอะทีเดียวหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์มีชื่อเสียงมานานแล้วนะครับ แล้วก็มีการจัดสร้างแล้วมีการสร้างกลุ่มนะกลุ่มของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีเซียนพระ เข้าไปอยู่ เข้าไปเป็นแอดมินเข้าไปอยู่แล้วก็มีการจัดสร้างวัตถุมงคลอันนี้ได้เปรียบ นะได้เปรียบพอสมควร แล้วก็ เขามีนะมีข่าวในสื่อมานานแล้วนะครับ ผมบอกว่าตอนที่ผมอยู่หนังสือพิมพ์รายวันผมมีโอกาสไปสถานที่แห่งนี้ตอนนั้นยังไม่ดังฮะ ตอนนั้นยังไม่ดังเราไปเอาข้อมูลมาแล้วก็มาเขียนลงในหนังสือพิมพ์รายวัน แล้วต่อมาเนี่ยมีในหนังสือพิมพ์รายวันเยอะทีเดียว ในเรื่องของความเป็นมาของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เรื่องความศักดิ์สิทธิ์นะการขอได้นะมีโชคมีลาภ นั้นเนี่ยหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ใช้เวลาในการ ในการเพาะบ่มใช้เวลาในการสร้างชื่อ นานพอสมควร นะหลายปีกว่าจะมีชื่อเสียงอยู่ในปัจจุบันแล้วก็มีวัตถุมงคลออกมา แล้วก็มีการขออนุญาตจัดสร้างแล้วสร้างออกมาแล้วคนก็แห่จองกันเยอะ อันนี้หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ มาดูนะมาดูหลวงพ่อปลดหนี้ นะหลวงพ่อปลดหนี้นะเราจะเห็นว่าหลวงพ่อปลดหนี้เนี่ย ยังไม่มีวัตถุมงคลออกมามากนัก แต่ว่ามีกระแส นะแรงมาก หลายคนเนี่ยไปขออนุญาตจัดสร้างเพราะว่าดูแล้วมีแนวโน้มสดใส มีแนวโน้มเป็นไปได้ แต่ถ้าเป็นมุมมอง ของผมที่ผมมองวงการมานานผมบอกนะครับว่า ถ้า หลวงพ่อปลดหนี้ มาเปิดเฉพาะใน ในกลุ่มมาเปิดเฉพาะในศูนย์พระ เปิดจอง ถามผมถ้าออกรุ่นนะแรกๆอาจจะเหนื่อยน้อยหน่อย แต่ถ้าออกรุ่นหลังๆโอกาสเหนื่อยสูงครับ เพราะว่าหลวงพ่อปลดหนี้เนี่ย ผมว่าถ้าคนสร้างติดต่อกับวัดได้วัดเปิดจำหน่ายให้นะวัดเปิดเต็มที่ นะจำหน่ายให้ด้วยอะไรด้วยมีสิทธิ์เป็นไปได้ อันนั้นน่ะอาจจะได้แต่ถ้ามาเปิดเองตามศูนย์พระต่างๆถ้าเป็นรุ่นแรกๆทำพิมพ์สวยๆผมว่าพอไปได้แต่ถ้าแห่กันทำบอกตรงๆนะยี่สิบสามสิบรุ่นหรือเป็นร้อยรุ่นเหนื่อยแน่ครับ เหนื่อยแน่ครับเพราะว่า นะเพราะว่าหลวงพ่อปลดหนี้เป็นพระพุทธรูปไม่ใช่เกจินะฮะ ท่านมองตรงนี้ก่อนนะครับเป็นพระพุทธรูปไม่ใช่เกจินะครับ นั้นการที่จะขับเคลื่อน พระพุทธรูปเอาออกมาเป็น นะเอาออกมาเป็นวัตถุมงคล มันลำบาก แล้วก็ยาก มันไม่เหมือนรูปเกจิที่สามารถจะพลิกรูปแบบได้หลายอย่าง รูปแบบของ พระพุทธปางมารวิชัยซึ่งไม่ได้มีความแตกต่างจากพระองค์อื่นๆ แล้วก็เป็นพระที่ไม่ใช่เป็นพระทรงเครื่อง การจะใส่อะไรลงไปเยอะแยะมากมายทำได้ยาก อาการที่ทำทำได้ยากแบบนี้เนี่ย ถ้าสร้าง นะสร้างรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่รุ่นห้ารุ่นยังพอไปได้ถ้าสร้างเป็นสิบรุ่น สร้างเป็นร้อยรุ่น ยากครับ เหนื่อยครับ นั้นเนี่ยถ้าใครจะออกช่วงนี้ช่วงกระแสผมว่านะก็มีโอกาสแต่ ถ้าท่านจะหวังศูนย์พระผมบอกว่า แม่นะเหนื่อยเหมือนกันนะ ถ้าหวังศูนย์พระเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันนะ แต่ถ้าท่านหวังกับคนที่เขาไปบูชา เขาไปทำบุญที่วัด นะหรืออันนี้แหละอันเนี้ยที่บอกว่า ถึงคนล่างจริงๆอันนี้แหละถึงคนล่างจริงๆคือคนใช้จริงๆฮะ ถ้าเป็นหลวงพ่อปลดหนี้ผมเชื่อว่าถ้าคนเช่าคนซื้ออยู่คนล่างจริงๆ แต่คนล่างจริงๆเขาไม่ได้ซื้อไปขายเขาซื้อไปบูชาเมื่อซื้อไปบูชาซื้อไปเก็บเขาไม่เช่าเยอะ อันนี้คือปัญหาเพราะว่าที่ผ่านมาเราเช่ากันแบบยกลังยกลังยกลัง อาการไม่เข้าไม่เช่าเยอะเนี่ยการยกลังไปเนี่ย มันจะง่ายกับการขายหรือเปล่า มันไม่เหมือนกับนะไม่เหมือนกับเกจิที่ยกลังไปแล้วอาจจะขายง่ายกว่า แต่อย่างนี้ยกลังไปแล้วขายง่ายกว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ แต่ผมบอกว่าตรงนี้เป็นบทนะเป็นบทวิเคราะห์เท่านั้นนะ ยังไม่รู้ทิศทางที่ชัดเจนแน่นอนเพราะว่าเราต้องให้ผ่านไปก่อนหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่รุ่นหรือห้ารุ่นเราจะเห็นทิศทางแล้วว่า นะหลวงพ่อปลดหนี้ยืนระยะได้แค่ไหนฮะ นะยืนระยะได้แค่ไหน นะเดี๋ยวต้องมาดูกระแสเพราะดูแล้วยังไม่มีใครที่เปิดนะเปิดออกมาแบบคล้ายๆเหมือนนะเป็นแบบผู้แตกเปิดออกมาเป็นแบบพลึบนะยังนะครับ